ที่นี่ผีดุ <laughs> พี่น้องค่ะ ข้าจะดูแลพวกเจ้า ใครก็ตามที่มาทำร้าย ข้าจะแก้แค้น <laughs> นี่นางไม้นี่นะ ถ้าเป็นของเราแล้วก็ พี่น้องค่ะ พี่จ๋า เจ็บไหม พวกมนุษย์ใจร้าย นี่นางไม้ มาอยู่ด้วยกันเถอะนะ แล้วเจ้าจะอยู่อย่างสุขสบาย ไม่ ข้าไม่ยอม แต่ข้ามีวิธีเรียกเจ้ามา โอม จงมา อ้าว อย่าทำอย่างนั้นเลย ในที่สุดเจ้าก็มา เจ้าชอบข้างั้นเหรอ งั้นเจ้าก็จงไปอยู่ด้วยกันซะ อ๋อ ปล่อยผมไปเถอะ เจ้าชอบข้าไม่ใช่เหรอ